อาเล็ก-ณิชา ลงจอวันแรกคนดูชมจนติดเทรนด์ขนทัพนักแสดงเข้าฉากนี้ ใช้เวลาถึง 5 วัน ล่าสุด อาเล็ก-ณิชา หลังถ่ายทำยาวนาน 2 ปีได้ลงจอฟาดฟันกันสักที ในเกมปรารถนา เปิดตัวปังสุดด้วยฉากอลังการของเรื่อง เกมปรารถนาละครเรื่องใหม่ของช่อง 3 จากค่ายรักละครของผู้จัดมาแรงอาร์ตพลังธรรมกล่อมทองสุข ที่พาคนดูเข้าสู่เกมการชิงดีชิงเด่นในวงการกิจการชิงไหวชิงพริบของสองตระกูลนักธุรกิจแบบแซ่บๆ ทำคนดูตาตื่นตั้งแต่เปิดเรื่องด้วยฉากแข่งโปโล ระหว่างสองตระกูลมหาอำนาจ วีระยาวนิชและธีรกิจการกูลหรือเอ็มไพร์กรุ๊ปและทีกรุ๊ปที่แข่งขันฟาดกันตั้งแต่รุ่นพ่อจนรุ่นลูก ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทั้งเรื่องธุรกิจและความรัก ได้นักแสดงมากฝีมือมาประชันบทบาทกันเพียบ นำทีมโดยอเล็กธีรเดช นิชาณัฐนิชา โดนัทมนัสนันท์ ชายชาตโยดม แซมยุรนันท์ และอื่นๆอีกเพียบ ที่เป๊ะปังตั้งแต่คอสตูมมุมกล้องเลิศภาพสวยทุกฉาก บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นละครแนวเกมธุรกิจที่ทำออกมาได้ถึงพริกถึงขิงสุดๆ ใครที่ชอบแนวตัวละครไม่บื้อชิงไหวชิงพริบลุ้นหักมุมแบบสุดๆ ฟาดกันแบบร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ละครเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน กับฉากเปิดที่ต้องบอกว่าสุดปังอลังการเพราะใช้เวลาในการถ่ายทำนานถึง 5 วัน ได้คิดและวางแผนนานในการถ่ายทำนานร่วม 2 ปี และใช้ม้าจริงสำหรับแข่งขันกีฬาโปโลมาเข้าฉากในการถ่ายทำ และต้องมีม้าสำรองสับเปลี่ยนในการถ่ายทำถึงวันละ 50 ตัว เพื่อความปลอดภัยของคนและม้าที่ลงแข่งขันด้วยเช่นกัน ด้านหนุ่ม อเล็กธีรเดช เผยถึงบทบาทสุดท้าทายในเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้ผมรับบทเป็นอนาวินธีรกิจการกุลเป็นศิลปินที่ต้องกลับมาเป็นผู้บริหาร เพื่อสานธุรกิจต่อจากคุณพ่อ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้บทเข้มข้นมาก คนดูอาจจะคาดไม่ถึงด้วยความที่อนาวินเขามีความฝันอยากเป็นศิลปิน แต่ต้องมาสานต่อธุรกิจ และสิ่งนี้ที่ทำให้เขาโดนดูถูกอยู่ตลอดเวลา เขาจึงจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเอง ประกอบกับที่เขาก็มีปัญหากับทางมิลินที่เราต้องแข่งขันกันอย่างเชื่อเฉือน ในแง่ของการแสดงมีหลายอย่างที่เราต้องเวิร์กช็อป เรื่องนี้ค่อนข้างท้าทายเราเหมือนกัน แม้ว่าผมกับนิชาจะเคยเล่นด้วยกันมาหลายเรื่อง แต่เรื่องนี้ทุกอย่างใหม่หมด ผมไม่เคยเห็นนิชากับการแสดงแบบนี้ ก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ตัวผมเองก็ท้าทายกับฝีมือการแสดงพอสมควร แต่ผมพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้ดูอเล็กกับนิชาในแบบเดิมแน่นอน เกมที่ต้องเป็นหนึ่ง ใครจะช่วงชิงได้ก่อนกันเป็นคุณจะเลือกอยู่ข้างไหน พร้อมกันหน้าจอทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ดูทีวีกด 33 ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดไหม่ทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ